เฮ้ยมึงต้องรีบ
แดงมาเลยนะ To today
ไม่ทันคิด
ไม่ทันคิด
มีดไปด้วย
ฟ้าใด
ใช่เลย
เป็น
เออ
นี่จะขายไหน
ส่งทำส่งขาวทำทรงซื้อมาแล้วมานั่งทำ
เขาบอกออกมาแล้ว สวัสดีค่ะ
อะไรอ่ะ กินหนักนะ นั่ง
เดี๋ยว
เล่นว่า
เข้ามาเร็วต้องให้เรียกอีก
8 ทุ่มครึ่ง
ยก
มาครับ วันนี้มาร่วมงานกับสารวัตรหมึก ค่อนข้างจะมีความสุข สารวัตรหมึกเขาเชิญมาทางเน็ตไม่รู้มีใครรู้บ้างหรือเปล่า คนเยอะ เอาแค่นี้ก่อน สู้ๆ
ครบยัง เอาอีกไหมมากมากไม่ได้สี่ดอก รู้แล้วแต่ว่า ต่อ ให้ใครต่อพี่เอา
ได้แล้ว
หมดยังเนี่ยครบหมดยัง
นี่ไงเกิน
ยังไม่ได้
ระวังเหยียบไฟ มีอีกไหมคะ
เหมือนหน้าเกเรียบขึ้นเลย
อานิจจวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิโรชันติเตสังโฆปัสสโมสุโข อานิจจวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวา
อ๋อกับข้าวสั่งของคุณอีทเหรอครับ
ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ
เหรอฮะ
เอาผลไม้
อ๋อเหรอ
ลูกพี่ลูกพี่
เอาอะไรเอาอะไร
โต๊ะกลมไป
ตรงโต๊ะ
ดิ
โหปลุกมึงแน่นอน โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถ่ายเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย